รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ความสนุกและความมันของการดวลรหัสภาพของคู่ระหว่างคุณนายและคุณบาสซึ่งต้องมาชิงคะแนนตรงกลางที่มากถึง 8,000 คะแนน จะเป็นใครที่ได้คะแนนนี้ไปไปชมพร้อมกันเลยครับ
2 พยางค์ครับ2 พยางค์เท่านั้นถ้าพร้อมรหัสภาพมา มีคนซิลนะฮะตอนนี้ ที่3นะครับ ฟังคำใบ้นะครับผม ภาพแรกครับเป็นตัวอักษร มาแล้วฮะพี่นาย ถ้าตอบถูกเข้ารอบไปเลยนะครับตอบว่า
ยอมรับครับ
ยอมรับนะครับเข้ารอบไป
เจ๋ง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 
ครับผม
มาดูเฉลยก่อนเลยนะครับภาพแรกคือยอยักษ์ภาพที่2เนี่ยคืออ
ยักษ์น่ากลัวมาก
มลูกอมนะฮะกลายเป็นยอมนะครับและสุดท้ายเขารับลูกบอลนะฮะเลยเป็นยอมรับนั่นเองนะครับผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบ4คนสุดท้ายเป็นคนแรกนะครับพี่นาย
ไม่ธรรมดานะฮะ ข้อยากตอบได้ ข้อง่ายๆ ไม่ได้นะฮะ
ง่ายๆเราไม่เอา
เออ
เราชอบยากๆครับผม
ชอบยากๆใช่ไหมฮะพี่ อยากเปลี่ยนลุคไหมฮะพี่บาส
ก็อยากเปลี่ยนนะ
เห็นมีไปผมแบบ skinhead
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นนี่ฮะ มีเรื่องราวดีๆ มอบให้เลยฮะ
อ่า
J Hair Serum ฮะพี่
ขอบคุณครับ
นะฮะ
ครับ
เชิญเลยครับ
ถือว่าพี่บาสนี่เก่งนะครับเพราะว่าข้อเมื่อสักครู่ของตายนี่โอ้โหยากนะแต่ว่าแบบตอบได้นะครับผม
ใช่แต่ได้อะ แต่ข้อง่ายๆอะ
ไม่ได้ <laughs> อ่ะ
ครับ
ไม่เป็นไรตอนนี้ผ่านไปแล้ว1คู่ของรอบที่2นะครับมาดูว่าคู่ต่อไปจะเป็นใครครับพี่หยวน
ครับ เราได้เจอทั้งคนธรรมดาและคนพิเศษครับแต่ว่าคู่ต่อไปนั้นจะพิเศษขนาดไหนพร้อมแล้วแรนดอม
ไป นี่ บอกเลยนี่คือทีเด็ดของผม
โอ้ ยังตราตรึงในหัวใจคุณผู้ชม
ครับผม
คุณมั่นใจแค่ไหนครับ
แค่นี้ครับ
สุดยอด
ตอนนี้ได้ฉายาออนไลน์แล้วนะฮะโซเชียลส่งฉายามาแล้วคือประกิตเจ้าชายนิทราครับ
ซึ่งใครคู่กับเขาอะลำบากเหมือนกันนะ
ครับ ทำไมครับ
ทำไมฮะ
เดาทางไม่ถูก
ไม่รู้
จริง
ไม่รู้ว่าหลับตาหรือลืมตา
เรามาดูนะฮะใครจะมาชนกับเจ้าชายนิทราของเราถ้าพร้อมแล้วแรนดอม
มา นี่
เจอสายแข็ง
โอ้โห ความจริงแล้วผมว่าสองคนนี้นี่เป็นสายเดียวกันเลยนะ
ทำไมฮะ
คือดูเหมือนแบบว่า งงงเบอร์เบอร์ ไม่รู้อะไรยังไงแต่ว่าลงมาคือโอ้โหโชว์ฟอร์มเก่งมาก
ใช่
โอ้โหพี่ชิดนี่
เหมือนที่บอยบอกเลยเหมือนจะไม่มีอะไร
เหมือนจะไม่มีอะไร
ฮะ
แต่ก็
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
อ้าว
ฮะ
อ่ะเชิญพี่ประกิตนะครับพี่พิชิตครับด้านล่างเลย
ไปครับ
แม่สายแข็งนี่มาเจอกันเร็วไปหน่อยนะครับเอาเป็นว่าจะมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่จะได้เข้าสู่รอบ4คนสุดท้ายแต่จะเป็นใครนั้นไปลุ้นพร้อมกันเลย
เริ่มต้นทั้งคู่มีคะแนนสะสมคนละ 5,000 คะแนนครับข้อแรกลงตรงกลางมาคนละ 1,000 คะแนน นะฮะรหัสภาพแรกนี้นะครับมูลค่า 2,000 คะแนนนะครับมี2พยางค์ครับ2พยางค์ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพ มาครับ มีคนสตีลนะครับพี่จุกนะฮะ ฟังคำใบ้ดีครับภาพแรกที่คุณเห็นครับสัตว์ชนิดนี้ เรียกว่าอะไรครับ รูปแรกนะครับสัตว์ที่คุณเห็นนี่นะครับเรียกว่าตัวอะไรครับ รูปที่สองครับ ไม่เอาคำนั้นฮะ รูปที่สาม ที่ลูกศรชี้อยู่นะครับเป็นส่วนไหนของพิซซ่าครับ และรูปสุดท้ายเป็นตัวอักษรครับ มาดูว่าพี่จุกจะได้ไปหรือเปล่า หมดเวลาครับ แน่นอนสิทธิ์ steal นะฮะไปอยู่ที่พี่จุก
เอาแล้ว
ถ้าตอบได้ถึงแม้ว่าจะตกรอบไปแล้วก็ได้ 2,000 นะครับพี่จุก พี่จุกครับตอบว่า
ตะขบ
ถูกต้องครับ เย้ สุดยอดนะฮะเห็นไหมฮะถึงแม้ว่าตกรอบไปก็ยังมีสิทธิ์ steal ได้อยู่
ติวได้อยู่
โอเคมาดูเฉลยว่าทำไมตะขบนะครับภาพแรกสัตว์ตัวนี้คือตะภาพ นะฮะแต่ไม่เอาภาพ นะครับเหลือแค่ตะนะครับผมส่วนภาพที่3เนี่ยคือขอบของพิซซ่าแต่ไม่เอาออ่างก็จะเหลือแค่ขบนะครับรวมกันเป็นตะขบนั่นเอง นะครับ 2,000 คะแนนไม่มีใครได้นะครับแต่กลายเป็น 2,000 บาทพี่จุกได้ไป คะแนนนะฮะก็ยังเสมอกันอยู่ที่ 4,000 เท่ากันนะครับและข้อนี้ต้องลงตรงกลางอัตโนมัตินะครับมาคนละ 1,000 คะแนน ตรงกลาง 2,000 คะแนนครับกับรหัสภาพที่มี 3 พยางค์ 3 พยางค์นะครับถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมาครับ มีคนซีลครับตอนนี้พี่เหินฟ้านะครับ ฟังคำใบ้ครับจากพี่นุ้ยครับ
สำหรับภาพแรกนะฮะให้คุณดูที่เวลาฮะ ส่วนภาพที่สองเป็นส่วนไหนของอวัยวะฮะ
ภาพแรกเห็นไหมฮะข้างหลังเนี่ย มืดหมดเลยครับผม เป็นเวลากลางคืนครับ มันเป็นเวลากี่โมงฮะ เอา แล้ว กดก่อนนิดเดียวและพี่ชิดนะครับ ตอบว่า
อ้าวหลุดไปเลยครับใจเย็นใจเย็น เวลา
ตีหน้า
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะพี่
หมดเวลาแล้วฮะพี่ประกิตครับ
ตีสองหน้าครับ
กดก่อนฮะ
กดก่อน
ตีสองหน้าครับ
และตอบว่า
ตีสองหน้าครับ
ตีสองหน้าถูกต้อง พี่ชิดเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้
มันลืมนิดๆนะครับเมื่อกี้ดูว่าตีสองอยู่
แต่ลืมไป
ก็เลยตีเป็นข้ามไปว่าเป็นตีหน้าเอ้ยตีอะไรมันลืมนิด
อ๋อลืมไป นะฮะเรียกว่าแบบอยู่ดีๆวาร์ปหายไปโอเคมาดูเฉลยนะครับทำไมถึงเป็นตีสองหน้าภาพแรกครับ เห็นนะฮะเป็นเวลา2 นาฬิกานะครับหลายคนจะบอกว่าเอ๊ะบ่าย2หรือเปล่าแต่ข้างหลังเรามีให้ดูแล้วนะฮะเป็นท้องฟ้าตอนกลางคืนนะครับ ตึกก็เปิดไฟแล้วเพราะนั้นเป็นเวลาตีสองนั่นเองนะครับผมส่วนภาพที่2เป็นรูปหน้า นะครับก็ตรงๆเลยตามภาพเลยนะฮะก็เป็นตีสองหน้านะครับพี่ประกิตนะครับได้ไป 2,000 คะแนน
ไม่น่าเชื่อ
ข้อต่อไปนี้ครับพี่ชิด เรามี 3,000 ครับพี่ชิดจะเรียกที่กี่คะแนนดี
เอา
2,000 นะครับ
เผื่อไป
ตรงกลางจะเป็น 4,000 คะแนนนะฮะ กับรหัสภาพที่มี2พยางค์ครับ2พยางค์ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพ มา
และรหัสภาพ2พยางค์นี้จะเป็นคำว่าอะไรช่วงหน้าเรามาถอดรหัสพร้อมกันครับ
2พยางค์ครับ2พยางค์ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพ มา โอ้โห พี่ประกิตนะครับกดอย่างมั่นใจและตอบว่า
อุทิศครับ
อุทิศนะครับคำตอบนั้นถูกต้องครับ
โอ้โห เยี่ยมเยี่ยม
ภาพแรกคือเขาอุดหูนะฮะแต่ไม่เอาดอเด็กเหลือแค่อุนะครับภาพสุดท้ายเหนือใต้ออกตกก็คือทิศนั่นเองรวมเป็นอุทิศนะครับ 4,000 คะแนนนี้นะฮะไปอยู่ที่พี่ประกิต
ร้ายจริงๆ
แล้วนะฮะถึงเวลาบีบใจแล้วนะครับพี่ชิดครับข้อต่อไปนี้พี่ชิดต้องลงเท่าที่มีอยู่ลงมา ก็คือ 1,000 คะแนนครับ
500ได้ไหมประกิต
กับรหัสภาพนี้ครับที่มี2พยางค์2พยางค์นะครับรหัสภาพมา โอ้
โอ้โห
แทบจะพร้อมกันเลยนะฮะแต่พี่ประกิตกดได้ก่อนนะครับและพี่ประกิตครับตอบด้วยสีหน้าที่มั่นใจมากกว่านี้ครับ ว่า
สระแก้วครับ
ถูกต้องครับ
ยังโหดจริงโหดจริง โหดจริง
เก่งจริงเก่งจริงนะฮะเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่าเก่งนะครับภาพแรกก็คือสระอะสระอาสระอีก็คือสระนะครับผมภาพหลังก็คือแก้วตรงตามรูปเลยนะครับรวมเป็นสระแก้วชื่อจังหวัดนั่นเองนะฮะและผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบ4คนสุดท้ายนะครับเขาเรียกว่ามาแบบมาเหนือเมฆอะนะครับผมแบบ
มาใช้คำนี้ไม่ได้มาแบบงงๆอ่ะ
แต่เขาเข้าไปแล้วเขาอาจจะไปคว้า 50,000 บาทก็ได้นะครับขอเสียงให้พี่ประกิต
บอกแล้วไงฮะว่าใครคู่กับพี่ประกิตจะเดาทางเขายากใช่ไหมฮะ
ครับผม
พี่เดาทางเขาไม่ถูกเลยใช่ไหม
ไม่ถูกเลยครับ
เพราะเขาทำไมฮะ
ผมมองตาเขาไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ผ่านเข้ารอบไม่เป็นไรนะฮะพี่แต่พี่สามารถดูดีได้ด้วยเจแฮเซรั่มฮะ
ครับ
เย้
ขอบคุณฮะ
พี่ชิดนะครับก็ยังขึ้นไปนั่งรอ steal ได้อยู่นะฮะยังมีโอกาสที่จะคว้าเงินรางวัลกลับบ้านได้อยู่ผ่านไปแล้ว2คู่ครับ โอ้โหคนแรกคือพี่นาย
ฮะ
คนที่2พี่ประกิตนะฮะเก่งทั้งคู่เดี๋ยวมาดูว่าคนต่อไปจะเก่งแบบไหนครับพี่หยวน
คู่ต่อไปผมบอกเลยว่าเข้มข้นและเหลือแบบตัว top ทั้งนั้นเลย
โอ้โห
มารู้ว่า
จัดมาเลย
ตัวท็อปเป็นยังไงนะฮะ random โอ้โห ตัวท็อป
นี่
เรื่องของการขโมยเงินนี่ถนัดมาก ขโมยเงินในเกมครับ
steal ไง steal
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ steal ไปกี่บาทแล้วครับพี่ท็อป
ก็ประมาณ 6,000
โอเคได้พี่ท็อป1คนแล้ว
ต้องบอกเลยว่าเป็นเรียกว่าฝีมืออันดับต้นๆเลย
ตัวเก่ง
นะฮะจะเรียกว่าคนต่อไปเนี่ยนะฮะมาเจอจะเป็นใครนั้นถ้าพร้อมแล้ว random
มา นี่ไงพี่เจสันพี่เจสัน นะฮะเจอกันเลยดีกว่าดีไหม
ดีครับผม
ไม่เสียเวลาครับสองท่านด้านล่างเลย
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาต่อกับคู่ที่3ในรอบที่2นี้กันต่อครับจะเป็นใครที่โชว์ฟอร์มได้เด็ดกว่ากันนั้นอดใจรอสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ
มาที่คู่ที่3แล้วนะครับผมเชื่อว่าคู่นี้ก็ต้องสนุกสนานไม่แพ้2คู่ที่ผ่านมาแน่นอนนะฮะถือว่าเป็น2ตัวเก่งเลย
ครับ
นะครับผม ทั้งคู่นี่เรียกว่ามีกำลังใจดีด้วยนะ
ฮะ
ของพี่ท็อปนี่มาเชียร์ที่นี่เลยนะฮะพี่เจสันมาเชียร์ที่นี่ด้วยครับวันนี้
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มานะฮะไม่มานะ
ไม่มา
ไม่มา
ครับผมโอ้โหเพราะว่า
โหเดียวกระเทียมรีบ
คนหนึ่งคนนั้นเนี่ยได้ยกให้พี่โอ๊ตไปแล้วนะครับผม
เรียบร้อย
นะฮะเริ่มต้นนะครับพี่ท็อปพี่เจสันนะฮะมีคะแนนสะสมคนละ 5,000 คะแนนนะครับข้อแรกลงตรงกลางมาครับคนละ 1,000 คะแนน ตรงกลางนะฮะข้อแรกอยู่ที่ 2,000 นะครับกับรหัสภาพที่มี2พยางค์เท่านั้นครับ2พยางค์นะฮะถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา มีคนซิลครับตอนนี้พี่โอ๊ตนะฮะ
ดูแล้วครับได้แน่นอนนะฮะ
เอาฟังคำใบ้ดีนะครับ ภาพแรกนะครับผมที่คุณเห็นเขาวงอยู่เนี่ยคือเครื่องหมายอะไรครับ ภาพที่2ครับ ให้ถอดรหัสเป็นตัวอักษร ภาพที่3ครับโอ้โหต้นไม้เพียบเลยนะครับมีพุ่มไม้ มี เป็นสนามหญ้าอย่างเงี้ยเขาเรียกรวมว่าอะไรฮะ และสุดท้ายไม่เอาตัวอักษรตัวนั้นครับ เวลาเราอยากจะไปพักผ่อนหย่อนใจเราไปที่ไหนครับ อ้าวโอเคพี่ท็อปกดแล้วนะฮะและพี่ท็อปตอบว่า
2 วิ
วกวน
วกวนนะครับถูกต้องครับ เก่งมากนะครับภาพแรกเนี่ยคือเครื่องหมายบวกนะครับแต่ไม่เอาบอใบไม้เหลือแค่วกนะครับผมภาพที่3ที่ผมบอกโอ้โหมีต้นไม้เหมาะกับการพักผ่อนนะครับก็คือสวนนั่นเอง
ครับ ครับ
นะครับ แต่ไม่เอาสอเสือก็จะเหลือแค่วนรวมกันเป็นวกวนนะครับพี่ท็อปได้ไปก่อน
วกวน
2,000 คะแนน
ทีมสตันนี่เขาจะมีเคล็ดอะไรเขาไม่รู้นะฮะ
ฮะ
เวลาจะกดตอบคำถามต้องให้จอเราเหลือแค่2วิอะครับ2วิตลอด
เขารอเอาให้ชัวร์ไง
2วิ
โอเคครับพี่เจสันตอนนี้เหลือ 4,000 นะครับพี่เจสันเรียกที่กี่คะแนนดี
4,000 4,000
รักกันชังขออยู่ขออยู่ ขออยู่ก่อนรออยู่
แหมนึกว่าจะแบบโชว์เลย
2,000
4,000 เลยอะ
4,000 เนี่ยโอ้โหฮือฮาเลยนะฮือฮาเลยนะ
กับรหัสภาพที่มี4พยางค์ครับ อย่าลืมนับนิ้วก่อนตอบนะฮะ4พยางค์ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพ มาครับ มีคนซิลนะครับตอนนี้พี่เหินฟ้าครับ ฟังคำใบ้นะครับภาพแรกครับนักร้องท่านนี้ครับ มีชื่อเล่นว่าอะไรครับ มาที่รูปที่สองนะครับที่เห็นถืออยู่ในมือมีกรอบด้วย นะฮะและในกรอบนั้น เป็นรูปของอะไรครับ สุดท้ายครับคุณแม่เนี่ยเขาทำอะไรคุณลูกเขาครับ กดแล้วครับพี่ท็อปนะฮะ ถ้าตอบถูกคะแนนทิ้งห่างไปอีกนะครับและพี่ท็อปตอบว่า
อิสตรี
อิสตรีนะครับ คำตอบนั้นยังไม่ใช่นะครับ นักร้องในภาพแรกครับ เขาชื่ออะไรครับนามสกุล ราชสีมา
กดแล้วพี่กด
โอ้ยไม่ทัน
โอ้ย
ไม่ทันนะฮะแน่นอนนะครับสิทธิ์การตอบนะฮะไปอยู่ที่พี่เหินฟ้านะฮะตอบว่า
สุภาพสตรีครับ
สุภาพสตรีถูกต้อง อาจจะยากตรงที่ว่า นึกชื่อเล่นของพี่สุนารีไม่ออกแค่นั้นเองภาพแรก
ชื่อเล่น ใช่ครับ
ชื่อเล่นก็คือพี่สุ นะครับมาต่อที่ภาพที่สองก็คือภาพของสระ นะครับและสุดท้ายคุณแม่ตีลูกนะครับก็เลยเป็นสุภาพสตรีนะฮะ 4,000 คะแนนไม่มีใครได้ครับกลายเป็น 4,000 บาทอยู่ในกระเป๋าของพี่เหินฟ้า
มาแรงเลยอ่ะมาแรงเลยอ่ะ
อยู่ตรงนี้ก็สมองตื้อๆเหมือนกันนะตื้อ
มาแรงเลยจริงๆได้ไปเลย 4,000 นะฮะโอเค ข้อต่อไปนี้ครับต้องลงตรงกลางมาคนละ 1,000 คะแนนนะฮะตรงกลางอยู่ที่ 2,000 กับรหัสภาพที่มี 3 พยางค์ครับ และเป็นคำผวน อย่าลืมผวนก่อนตอบนะครับ3 พยางค์คำผวนรหัสภาพ มา
กำลังสู้กันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวครับแต่น่าเสียดายที่ดาวินชีเวลาหมดลงอีกแล้วเอาไว้วันพรุ่งนี้เวลา 5 โมงเย็นเราจะกลับมาชมกันต่อและลุ้นว่าใครจะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ